วันนี้พามาลุยกองถ่ายกันที่ประเทศออสเตรียนะคะ กองถ่ายหนังเรื่อง Bergdoktor ค่ะ Bergdoktor ก็คือหมอภูเขานะคะ กองถ่ายใหญ่โตค่ะ หนังเรื่องนี้เริ่มสร้างครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะคะ จนถึงทุกวันนี้ค่ะ และกำลังจะมีต่อมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นรถคู่ใจของหมอมาติน อันนี้เป็นครอบครัวของหมอมาตินนะคะ มีแม่มีหลานแล้วก็มีน้องชายค่ะ อันนี้คือน้องชายนะคะ อันนี้คือแฟนของหมอมา มาติน แล้วก็ตอนหลังได้มาเป็นภรรยาของน้องชายนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารค่ะ อันนี้เป็นผู้หญิงที่มีท้องกับหมอมาตินนะคะ แล้วจะมีลูกด้วยกัน ส่วนคนนี้เป็นผู้หญิงที่ได้แต่งงานกับหมอมาตินนะคะ สองคนนี้เป็นหมอเหมือนกัน เป็นหมอคู่ใจของหมอมาตินค่ะ เจ้าของร้านอาหารนะคะ อันนี้ร้านอาหารร้านนี้เป็นภายนอกที่ทำการถ่ายทำนะคะ ส่วนร้านอาหารร้านนี้เป็น เป็นภายในของร้านอาหารร้านนี้ที่ทำถ่ายทำกันในหนังเรื่อง ด็อกเตอร์มาติน ด็อก เอ่อ หนังเรื่อง เอ่อ Bergdoktor นะคะ ชื่อว่าหมอมาตินนะคะ อันนี้เป็นภายในของร้านอาหารจริงๆ ในระหว่างที่ถ่ายทำหนังเรื่องนี้ก็จะใช้ห้องอาหารนี้นะคะ อันนี้เป็นภายในของห้องอาหารที่ถ่ายทำในหนังนะคะ แต่ว่าภายนอกของร้านอาหารเราจะใช้อีกร้านอาหารหนึ่งค่ะ ไม่ได้ใช้ภายนอกของร้านอาหารนี้ ร้านอาหารนี้เราจะใช้แต่ตัวภายในนะคะ ที่เวลามีบทมีตอนที่จะต้องเข้ามาในร้านอาหาร ส่วนร้านอาหารที่เราใช้ภายนอก เราไว้ตั้งสำหรับตอนฤดูร้อนที่นั่งข้างนอกได้ นอกร้านนะคะ พากันชมภายในร้านอาหารในหนังเรื่องนี้อย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกห้องเลยนะคะ ร้านอาหารนี้เปิดขายจริงค่ะ เราก็ไปนั่งดื่มนั่งทานอาหารที่ร้านนี้กันมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวร้านอาหารภายนอกในกองถ่ายในหนังนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ ติดกันก็คือเป็นคลินิกค่ะ ชื่อร้านอาหารใน ในหนังนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ถ่ายภายนอก อันนี้ก็ที่สีชมพูขวามือนั่นก็คือเป็นคลินิกในหนัง อันนี้เป็นโบสถ์ค่ะ เป็นโบสถ์ในหนังซึ่งใช้ในการฝังศพของคนที่เสียชีวิตในหนังเรื่องนี้ แล้วก็เป็นโบสถ์ที่ใช้แต่งงาน เป็นพิธีแต่งงานในหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะ หนังเรื่องนี้ภายนอกภายในบรรยากาศจะสวยงามมากเลยนะคะ คนเยอรมันคนออสเตรียต้องติดตามชมกันตลอดเลยค่ะ คือเป็นหนังที่นิยมมาก ถ่ายตั้งแต่นักแสดงยังเด็กยังสาวยังหนุ่มกันอยู่เลยนะคะ ถ่ายมาเรื่อยๆ เหมือนใช้ชีวิตจริงเลยค่ะ ถ่ายกันไปเรื่อยๆ หนังก็ยังเล่นอยู่ตลอดเวลาทุกอาทิตย์ยังออกในทีวีทุกอาทิตย์เลยนะคะ นั้นสภาพของนักแสดงก็จะแก่โตขึ้นมาตามวัยค่ะ เหมือนกับเราถ่ายชีวิตจริงของหนังเรื่องนี้เลยนะคะ หยุดถ่ายทำไปนานพอสมควร แต่ตอนนี้จะเริ่มกลับมาถ่ายทำหนังเรื่องนี้ต่ออีกแล้วค่ะ วันที่เราไปกองถ่ายก็เริ่มมาถ่ายทำกันอีกนะคะ เป็นบริเวณภายนอกภายในรอบๆร้านอาหาร เพื่อนๆชมกันไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสติดตามหนังเรื่องแบกด็อกเตอร์ หมอภูเขานี้นะคะ Berg เป็นภาษาเยอรมันแปลว่าภูเขาค่ะ ด็อกเตอร์ก็คือหมอนะคะ หมอภูเขาค่ะ ภาษาเยอรมันภาษาออสเตรียจะเรียกว่า Bergdoktor ก็คือหมอภูเขานะคะ บางครั้งอาจจะพูดหรือบรรยายผิดไป ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อร้านอาหารจริงๆ ไม่ใช่ในหนังนะคะ ภายนอกภายในโบสถ์มีน้ำพุรอบๆ ที่เลือกมาถ่ายหนังไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ เป็นภายนอกของร้านอาหารในหนัง เป็นคลินิก อันนี้เป็นคลินิกนะ ไม่ใช่เป็นคลินิกค่ะ อันนี้เป็นร้านขายยา Apotheke ค่ะ ทั้งรอบด้านจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ก็จะมีภูเขาล้อมรอบสวยงามมากค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก อยากให้เพื่อนๆได้ได้ชมหนังเรื่องนี้กันนะคะ อยากให้ได้ชมจริงๆค่ะ หนังเรื่องนี้ถ่ายทำได้ธรรมชาติมาก ทั้งบรรยากาศธรรมชาติ ทั้งคนแสดงธรรมชาติ ใช้เวลาถ่ายทำนาน ชีวิตของนักแสดงก็ไปตามบทบาทเลยนะคะ โบสถ์ก็เป็นโบสถ์เล็กๆไม่ใหญ่ค่ะ ในเรื่องก็มีการมีมีมาฝังศพของญาติ หรือคนเสียชีวิตในในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เราจึงได้นำโบสถ์แล้วก็หลุมฝังศพมาให้ชมกัน เผื่อเพื่อนๆได้มีโอกาสได้ได้ชมหนังเรื่องBergdoktor คือหมอภูเขาก็จะได้รับรู้ถึงบรรยากาศเรื่องราวและอื่นๆอีกมากมายนะคะ แสดงกันหลายปีมากค่ะ พักไปได้ไม่กี่ปีก็กลับมาถ่ายทำอีกนะคะ แม้แต่หลุมผังฝังศพก็ยังดูดีดูสะอาด มีภูเขาต้นไม้อยู่ข้างหลังโบสถ์ อันนี้เป็นประตูที่จะเข้าไปในตัวโบสถ์นะคะ โบสถ์นี้ก็เก่าแก่มาก ประตูไม้ก็เก่าแก่มากค่ะ ภายในโบสถ์นี้ไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าสวยงามมากค่ะ ลองชมดูนะคะ ลองชมภายในโบสถ์ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้เข้ามาแต่งงานกันในนี้ด้วยนะคะสวยงามมากค่ะภายในโบสถ์ วันที่เรามาเที่ยว เรามาถ่ายรูป เรามาถ่ายคลิป เป็นวันที่แดดแรงมาก ทำให้ภาพออกมาสว่างชัดเจน อากาศก็ร้อนพอสมควร แต่ก็อยากมาเก็บภาพสวยๆ ให้ได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ภายในบริเวณในข้างในตัวโบสถ์อยู่ค่ะ ระหว่างที่เราตามรอยกองถ่ายหนังเรื่องนี้มานะคะ ก็มีคนมากมาย ทั้งหลายๆประเทศ ก็มาตามรอยหนังเรื่องนี้กันค่ะ เพราะหนังเรื่องนี้ใช้เวลาสร้างยาวมาก สนุกมาก บรรยากาศสวยงามมาก อันนี้ก็เป็นภายนอกของโบสถ์แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นดารา ต่อไปก็เป็นดาราที่ร่วมแสดงค่ะ อันนี้ก็เป็นหมอเป็นหลานแล้วก็เป็นในทีมนะคะ ทีมงานของหนังเรื่องBergdoktorก็ขอขอบคุณ แล้วก็ลาเพื่อนๆไปนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ